สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราอีกตามเคยนะคะ วันนี้วันที่ 24 มิถุนายน 2563 แล้วนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะ แล้วเราจะมาเจอกัน 2 คลิปนะคะ ไฮไลท์ในคลิปแรกนะ ก็คือแนวทางของเลขตามอิทธิพลของวันโดยคุณชนะพลนะคะ แล้วก็แนวทางของคุณนินจาสายซิ่งนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่นนะคะ มีแนวทางเพิ่มเติมของเจ้าที่หลายๆคนอาจจะตามอยู่นะ เริ่มกันที่แนวทางของเลขตามอิทธิพลของวันกันก่อนนะคะ เจ้านี้สำหรับงวดที่แล้วเข้าไหม เข้า 6 4 2 ตัวล่างตรงๆนะคะ ใช่ไหม แต่ว่าให้แนวทางบนมาใช่ไหม เจ้านี้นะคะเข้าบ่อยนะ งวดก่อนนั้นก็เข้าใช่ไหมคะ สามารถที่จะย้อนดูได้นะคะ ถ้าใครหาไม่เจอนะคะ ให้ไปดูที่คลิปรีวิวนะคะ คลิปรีวิวในแต่ละงวดนะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นี้นะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะ ได้มาเป็นแนวทางบนแล้วก็แนวทางล่างเหมือนเดิมนะคะ ให้มาแนวทางบนเด่นอยู่ 2 สูตรนะคะ สูตร A เด่นอยู่ที่ 2 กับ 9 นะคะ แล้วก็สูตร B เด่นอยู่ที่ 7 กับ 1 นะคะ ให้ 3 ตัวทั้งหมด 6 หางนะ ก็จะมี 1 2 7 2 1 7 1 1 7 2 2 7 1 2 9 แล้วก็ 227 นะคะ สังเกตดีๆ มีแค่ 4 หรือ 5 หางใช่ไหมคะ ใช่ไหม1 2 7 กับ 2 1 7 นี้ซ้ำกันใช่ไหมคะ แล้วก็ 2 2 7 กับ 2 2 7 นี้ก็ซ้ำกัน รวมเป็น 1 2 3 4 ใช่ไหมคะ4 หางนะ แล้วก็แนวทางคู่โต๊ดบนนะคะ 2 7 1 7 แล้วก็ 29 นะ ส่วนแนวทางล่างเด่นล่างอยู่ที่ 4 กับ 1 นะคะ แล้วก็ให้ 2 ตัวมานะคะ 4 1 2 1 แล้วก็ 6 1 นะคะ ระวัง 6 กลับหัวเป็น 9 ระวัง 9 กลับหัวเป็น 6 ด้วยนะคะ ระวังด้วยนะ งวดนี้จะเบิ้ลหน้าหรือว่าจะเบิ้ลหลังดีนะคะ เจ้านี้ แนวทางของคุณชนะพลนะ งวดนี้ ตรงกับวันพุธนะคะ วันที่ 1 กรกฎาคมนะ ตรงกับวันพุธนะคะ ขอผ่านนะคะเจ้านี้นะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของคุณนินจาสายซิ่งนะคะ เจ้านี้เราได้มาแค่ฉบับเดียวนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามีเพิ่มเติมเราจะเอามานำเสนอในคลิป และจะเป็นต้นคลิปนะคะ จะได้หาเจอกันง่ายๆนะสำหรับฉบับนี้นะคะ ให้มาเป็นแนวทางเลขเด่นบนล่างนะคะ เด่นบน 1 แล้วก็เด่นล่าง0นะคะ ถ้าใครวิ่งก็ วิ่งบน 1 แล้วก็วิ่งล่าง0เลยเนาะ จะมีเพิ่มเติมอยู่นะสำหรับแนวทางของคุณนินจาสายซิ่งนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ คุณมะยมแดงนะคะเจ้านี้สำหรับงวดที่แล้วเข้าไหม เข้านะคะเข้าเลขเด่น4ล่างนะคะแล้วก็ได้4664 2ตัวล่างด้วยนะคะสำหรับงวดก่อนนั้นนะคะก็เข้า2 4ล่างใช่ไหมคะ2 4 4 2ล่างเนาะแล้วก็เข้าเลขเด่นด้วยนะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2563 นี้นะคะให้แนวทางเลขวิ่งหรือว่าเลขเด่นมาอยู่ที่2นะคะแล้วให้2ตัวมานะ26 20 27แล้วก็25นะคะ แล้วเขาก็ให้3ตัวมานะคะ8 2 6 2 6 2 7 8 2 5แล้วก็4 2 0นะคะให้มา3ตัวหน้า3ตัวท้ายคือ2 8 6 6 8 2นะคะสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะคะสำหรับแนวทางของคุณมะยมแดงนะคะเจ้านี้เข้าบ่อยนะคะใช่ไหม เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกไหมนะคะติดต่อกันเป็นงวดที่3ไหมนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ กัปตันใหญ่โตนะคะเจ้านี้สำหรับงวดที่แล้วเข้าไหมคะเข้านะคะแต่ว่าเข้าสลับกันงวดก่อนนั้นก็เข้าสลับกันใช่ไหมคะ งวดก่อนนั้นก็เข้าสลับกันนะให้แนวทางบนไปออกล่างอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2563 นี้นะคะแนวทางที่เป็น2ตัว3ตัวยังไม่ออกมานะคะแต่ว่าคุณกัปตันใหญ่โตนั้นนะคะให้แนวทางหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนมาให้นะคะหลักร้อยบนมีตัวไหนบ้างนะคะก็จะมี8 1แล้วก็6นะคะหลัก10บนก็จะมี8 1 9นะคะแล้วก็หลักหน่วย บนนะคะก็จะมี8 4แล้วก็5นะจับให้เป็น3ตัวนะคะจับให้เป็น3ตัวนะ จะมีเพิ่มเติมหรือเปล่าที่เป็น3ตัว2ตัวนะก็มารอลุ้นกันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางเพิ่มเติมของ พี่ควายคนโก้ลูกพ่อวิษณุกรรมนะคะเจ้านี้เรานำเสนอไปแล้วน่าจะ3ฉบับนะคะ ประมาณ3ฉบับนะฉบับนี้เป็นฉบับที่4นะคะซึ่งเป็นแนวทาง3ตัวแล้วก็2ตัวนะ ให้3ตัวเด่นอยู่ที่8 1 2นะคะแล้วก็รอง1 8 7 7 5 1แล้วก็6 8 0นะคะส่วนแนวทาง2ตัวนะ5 1 7 1 8 0แล้วก็87นะคะ ให้ วิ่งรูด1นะคะถ้าใครที่ชอบวิ่งรูดนะคะ เจ้านี้สำหรับแนวทางเลขวิ่งเราก็นำเสนอกันไปแล้วใช่ไหมคะ รูด1วิ่ง1นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางเพิ่มเติมของพี่ใหญ่นะคะ เป็นแนวทางเพิ่มเติมของพี่ใหญ่นะ เห็นกันไหม นี่เขียนให้ดูนะคะ สำหรับแนวทางของเจ้านี้เรานำเสนอไปแล้ว ฉบับหนึ่งนะคะ งวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วเข้านะคะใช่ไหม งวดที่แล้วเข้าอยู่นะ งวดนี้ลุ้นกันนะคะว่าฉบับไหนจะเข้านะคะ พี่ใหญ่บอกว่าให้เด่น4รอง3นะคะให้เด่น4รอง3นะคะแล้วก็ให้2ตัว3ตัวมานะคะ43 30 743แล้วก็430นะคะบอกว่ามาครบบน0 1 3 4 7นะคะส่วนแนวทางล่างนะให้มา35 39 28แล้วก็58นะคะแคปหน้าจอไว้นะคะเห็นกันไหมเดี๋ยวปิดแป๊บหนึ่ง แบบนี้จะเห็นกันเนาะ ใช่ไหมคะ แคปหน้าจอไว้นะคะปิดไฟให้แล้ว สว่างเกินไปใช่ไหมคะ แคปหน้าจอไว้นะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะคะก็เข้าติดต่อกันมาหลายงวดแล้วนะแล้วเจ้านี้ก็เข้าบ่อยด้วยไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นหรือว่าเลข2ตัวนะคะ ขอผ่านนะคะเจ้านี้นะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคู่เงินคู่ทองนะคะเจ้านี้งวดที่แล้วได้มาไหม งวดที่แล้วได้ไหมคะงวดที่แล้ว จำไม่ได้ว่า ลงหรือเปล่านะคะงวดที่แล้วนะคะ งวดนี้ได้มานะคะงวดนี้เริ่มใหม่เลยนะก็ให้มา2หางเหมือนเดิมนะคะ51กับ83นะคะ51กับ83นะ เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไหมนะคะสำหรับในทางของคู่เงินคู่ทองนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเลข8ทิศนะคะเจ้านี้สำหรับงวดที่แล้วไม่เข้านะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นหรือว่าเลข2ตัวนะคะเจ้านี้นะคะให้มางวดวันที่1กรกฎาคมนะคะเด่นอยู่ที่1กับ4นะคะแล้วก็ให้2ตัวมานะคะ10 40 12 42 13 43 15 45 16 46 17 47 18 48แล้วก็1949นะคะเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไหมนะคะเจ้านี้เคยทำสถิติใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นหรือว่าเลข2ตัวใช่ไหมคะ ถ้าใครตามเจ้านี้อยู่นะคะก็จะรู้กันดีนะคะว่าเข้าหรือไม่เข้าอย่างไรเนาะเจ้านี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเลขปลดหนี้นะคะเจ้านี้ให้มาแนวทาง3ตัวบนก็จะมี072แล้วก็073นะคะตัดซื้อ2ตัวด้วยนะอาจจะเป็น07 72หรือว่า73ก็ได้นะคะ แล้วก็ให้แนวทางล่างมา32 35แล้วก็37นะคะ ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไหมนะคะสำหรับเลขปลดหนี้นะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางที่แปลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะจะมีอยู่2เจ้านะคะก็คือแนวทางของแอดก้องนะคะคุณก้องนะคะให้มาก็จะมี52 54 51นะคะเห็นไหม 52 54 แล้วก็ 51 นะคะ ส่วนแนวทางของแอดเลียมนะคะ ก็จะมี465 378 543 แล้วก็ 420 นะคะ ที่เป็น3 2 3 ตัวนะคะ แล้วก็ 2 ตัวนะ 81 65 78 43 แล้วก็ 20 นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับใครที่ตามแนวทางเจ้านี้ทั้ง 2 เจ้านี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางหวยซองนะ หวยซองแก้วมณีนะคะ ให้มาแนวทางบนเด่นอยู่ที่ 8 นะคะ แล้วก็ให้ 2 ตัวมานะ 80 กับ 85 นะคะ 3 ตัวคือ 580 นะ ส่วนแนวทางล่างเด่นอยู่ที่ 4 นะคะ แล้วก็ให้ 2 ตัวมานะคะ 14 กับ 34 นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเซียนล่างชัวนะคะ เป็นหวยซองเหมือนกันนะคะ ให้มา แนวทางล่างเด่นอยู่ที่ 3 นะคะ แล้วก็ให้2ตัวมานะคะ 34 กับ 36 นะคะ ระวังเป็น 39 ด้วยนะคะ ระวังด้วยนะ ต่อมาค่ะ เรามาต่อกันที่แนวทางที่เป็นเลขดับนะ เลขดับในคลิปนี้มีอยู่กี่เจ้าดูแป๊บหนึ่งนะคะ น่าจะมีอยู่2เจ้านะ ใช่ค่ะ มีอยู่2เจ้านะคะ เจ้าแรกก็คือแนวทางของคุณสุการดานะคะ ดับบน 8สำหรับงวดที่แล้วใช่ไหมคะ ผ่านนะสำหรับงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นี้นะคะ ให้ดับบน1นะ ให้ดับบน1นะคะสำหรับแนวทางเลขดับบนของคุณสุการดานะคะ ปิดท้ายด้วยเลขดับของเจ้าสัวพันล้าน VIP นะคะสำหรับเจ้านี้ทั้งดับบนผ่านไหมงวดที่แล้วผ่านนะคะ ดับล่างผ่านไหมผ่านนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นี้นะคะ เจ้าสัวพันล้านให้ดับบน 9 นะคะ เจ้าสัวพันล้านให้ดับบน 9 แล้วก็ให้ดับล่าง 1 นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าแนวทางเลขดับของเจ้าสัวพันล้านนี้นะคะ จะผ่านอีกไหมนะคะ เพราะว่าก็ผ่านมาแล้วหลายงวดนะคะ ค่ะก็ต้องขอบคุณข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อที่จะช่องของเราจะได้ มีกำลังใจ ที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้ท่านโชคดีมีลาภนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปที่2นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ